อย่างพี่บอยอ่ะอยากลองทานชีสสักหนึ่งอันที่อร่อย ว้าย ไมกี้
เนื้อม้าครับเนื้อม้า
ฮะ
คุณเล่นคุณเล่น
เอาอีกแล้ว
<laughs> เพราะว่าวันนี้เราก็สั่งเมนูเนื้อม้ามาให้พี่บอยกินกันไม่มี
ฮัลโหล ฮัลโหลยังไม่บี
อ๋อใช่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  ลืมครับลืม เมนูมันเยอะโค
อ๋อครูนะเย็นอ๋อ
เย็นนะโคโคเย็น
อ๋อ
ไม่ใช่โคกระบือครับไม่ใช่ ตอนเด็กๆคือไม่ชอบเลยไม่ชอบวงการบันเทิงเลยเพราะว่าไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้กับผมมาก่อน ผมต้อง reset ศูนย์ตัวเอง
อ่า
ด้วยความที่ผมเป็นคนที่อยู่ลำปางมาแทบจะทั้งชีวิตมันก็อดคิดไม่ได้ว่า ผมอายุแค่สิบแปดเองทำไมเด็กสิบแปดต้องมารับมือกับความกดดันขนาดนี้ด้วยอะ
อืม
ไปไม่ถูกเลยอะแต่ดีครับโชคดีที่ผมล้อมรอบไปด้วยมืออาชีพผมเชื่อว่าความพยายามจะไม่ทำร้ายใคร อย่าเหลิงอย่าอะไรเงี้ย
แม่บอกแม่พูดคำนี้เลยว่าอย่าเหลิง
ใช่ ป้าแจ๋วก็พูดด้วยเหมือนกัน
เอาป้าแจ๋วเขาบอก
ใช่ครับผมเจอป้าแจ๋ว
แล้วป้าแจ๋วไม่ด่าทุกวันเหรอเล่นไม่เป็น
ทุกวันเลยครับโอ้โหต้นไม้ใบหญ้า
เชื่อคนง่ายนะเราอะ
ก็ ก็
<laughs> อ่าคุยตะลุยกินวันนี้พี่บอยพามาเจอซุปตาคนล่าสุดของเมืองไทยนะคะนี่คือพระเอก สุดหล่อคนใหม่ของช่องสามและ เป็นน้องที่พี่บอย ได้คิวยากมากๆแต่ได้คิววันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีความสุขกับการ เจอกับเขาน้องไมกี้สุดหล่อของพี่บอยค่ะ ตามหาไมกี้เขาบอกอยู่ในร้านอยู่ในห้องเลือกชีสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจะถามว่าชีสคืออะไรทำไมต้องนัดพี่บอยมาร้านนี้
เป็นร้านที่ผมชอบครับ
อ๋อเหรอ
ใช่มากินบ่อยครับผมผมกินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ย
เธออยู่ลำปางบ้านเธอก็คือเธอกินชีสตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
จริงๆก็ใช่นะ
อย่างพี่บอยอ่ะอยากลองทานชีสสักหนึ่งอันที่อร่อย
ถ้าไม่เคยเลยแนะนำเป็นตัว Parmigiano Reggiano ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
คืออะไรอ่ะ
เป็นชีสแข็งครับ
ชีสแข็ง
นี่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  Parmigiano Reggiano สิบห้าถึงสิบแปดเดือนลองดูครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็มันก็เหมือนกับแฮมชีสที่เรากินอ่ะไมกี้
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันคือชีสที่แบบ
อันนี้ไม่ ธรรมดา
ทั่วไป
หน่อยอ่ะ advance ก็ไม่หน่อย
advance ขึ้นมาอีกหน่อยก็อาจจะเป็นแบบ Gouda Truffle ครับ
คือใส่เห็ดทัฟเฟิล
ใช่ ก็จะมีความหอมกลิ่นของทรัฟเฟิลอะไรเงี้ย
อืมอืม อันนี้กินอันนี้หอม
ดีไหมครับ
อืม
สิ่งที่ผมชอบที่สุดในชีวิต
คืออะไรคืออะไรนะ
cold cut ครับโคเย็นนะโคโคเย็น
อ๋อคูนะเย็นอ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่โคกระบือครับไม่ใช่ อันนี้คือเขาจะมาแบบเหมือน dry age ผมมาชอบอ่ามิลานโนครับจะมีความเค็มหน่อย
อ่า
มันๆได้
อ่าเดี๋ยวเราสั่งชุดหนึ่งได้ไหม อันนี้คืออะไรจ๊ะจะให้กินคืออะไรจ๊ะ
กอร์กอนซาล่าครับผม
ก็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 กอนซาร่ารสชาติเป็นไง
เป็นบลูชีสที่ รสชาติอาจจะไม่ไม่ได้เด่นทางรสชาติอาจจะเน้นทางกลิ่น
เน้นกลิ่น
เน้นกลิ่นเป็นชีสที่หมักด้วยเชื้อราลองดูครับลองดู
ก็ผู้ชายเขาจะป้อนนะผู้ชายเขาจะให้กิน
ผมให้ชิ้นเล็กก่อนลองดมก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะเพียงนะ น้ำตาไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ไปก่อนไป
ฮึบครับฮึบฮึบ
ไป พักก่อนพักก่อน
สุด มันเป็นจังหวะนั้นเลยอ่ะโอ๊ย ไมกี้ ไม่เอาแล้วนะ
เหมือนตากล้องไม่เชื่อนะครับผม
อ่ะมาเร็ว พี่เหรอ
เป็นไงบ้างครับ
ได้อยู่นะเออ
อ่าได้อยู่แต่ทำไมน้ำตาไหลอ่ะพี่
เอามาเลยไหม
เป็นความทรงจำที่ประทับใจมากนะคะ
แล้วก็ครั้งต่อไปก็
เวลากินชีสจะนึกถึงหน้าไมกี้มึง
แม่แม่มานั่งนั่งยมนั่งอ่อมอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยบูทบูทบูทเอเนจีไม่อ่อมไม่อ่อม
หาของมาให้ฉันกินเลยค่ะเพราะว่าฉันเพิ่งกลับมาจากมาเก๊าเมื่อคืนลงเครื่องเที่ยงคืนนะคะหิวแล้วภาษาบ้านฉันเรียกน้ำตาลตกอ่ะมีอะไรมาให้กินบ้างไหนดูซิ
มีนี่เตรียมของดีมาให้แม่นี่เลย
นี่คืออะไรครับป๊อปนาวอุ้ยของลอตเต้ด้วยกินไปเราก็อยากจะแบบว่าอารมณ์ น่ากินมาก เธอนี่คือช็อกโกแลตป๊อปนาวนะคะมีเนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นสองชั้นชั้นนอกเนี่ยจะเป็น puff malt กรุบกรอบนะคะแล้วเขาจะเคลือบด้วยช็อกโกแลตหอมๆไม่หวานมากกัดเข้าไปมันจะมี texture เธออร่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้น้ำตาลตกเรากินตัวนี้ป่ะเพิ่มความสดชื่นเป็นแบบเพิ่มพลังเวลาแบบหิวๆก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาก็ดีเลยแล้วก็มันกินง่ายเพราะว่าอะไรไหม เป็นแค่นี้แล้วไม่เลอะมือนะคะช็อกโกแลตบางทีมันจะเลอะมือใช่ไหมอันนี้ดีมากแนะนำทั้งสองรสชาตินะคะก็คือ crunch ช็อกโกแลตแล้วก็ bitter ช็อกโกแลตแพ็กเกจขนาดพกพาสะดวกสุดๆหิวๆหยิบขึ้นมาทานได้เลยรองท้องสักหน่อยอร่อยได้ทุกที่ด้วยความเข้มข้นของช็อกโกแลตและก็ความกรุบกรอบของป๊อปนาวเติมเต็มทั้งท้องและหัวใจได้ทุกที่ทุกเวลาสามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าและก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปและสามารถติดตามเพจ Facebook ป๊อปนาวไทยแลนด์ช็อกโกแลตป๊อปนาวป๊อปความสนุกได้ทุกที่อร่อย happy ได้ทุกเวลา happy แฮปป๊อปนาวค่ะ
Happy Happy Now.
เพราะอะไรถึงต้องเป็นเมนูชีสและทำไมต้องเป็นร้านนี้แล้วก็โต๊ะมุมนี้แบบนี้ที่เราได้ได้มานั่งคุยกันเนี่ย
ผมโตมาด้วยเมนูพวกนี้แหละครับคุณพ่อผมจะแบบ เวลาไปกลับต่างประเทศก็จะซื้อมากินตลอดอะไรเงี้ยนึกถึงตอนตัวเองตอนเด็กๆมันเป็นความทรงจำที่แบบเออเราอยู่กับครอบครัวมันเป็น ตัวเองเป็นไมกี้ตอนแบบตัวเท่าเนี้ย
ตัวเล็กตัวเล็กอืม
ตัวเท่าเนี้ยตัวเท่าเนี้ย เออมันมันมีความสุขผมกินแล้วมีความสุขมันเหมือนเราได้กลับบ้านทั้งบ้านที่ลำปางด้วยทั้งแบบบ้านที่สวีเดนด้วยอะไรเงี้ย
อร่อย อ่า ผูกพันเนาะกับอาหารฝรั่ง
ผูกพันคุณพ่อชอบทำ สตูเนื้อที่นู่นเขาจะเรียกว่ากุลาช
อ่า
แล้วก็มี อ่าสปาเกตตี้ meatball เนื้อม้าครับเนื้อม้า
ฮะ
คุณเล่นคุณเล่น
เอาอีกแล้วเฮ้ย
<laughs> สปาเกตตี้
แต่เนื้อม้าเขาก็ทานนี่
ทานใช่ครับผมก็มีมีให้ทานเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าผมเคยลองไหมครับเพราะว่าวันนี้เราก็สั่งเมนูเนื้อม้ามาให้พี่บอยกินกันไม่มี
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลพอก่อน วันที่โดนพี่บิ๊กพากพ่อพากแม่จากลำปางเขาพากเธอมาอยู่กรุงเทพ
ด้วยความที่เราเข้าใจว่ามันเป็นโอกาสในการทำงานแล้วเราต้องแบบเต็มที่กับมันจริงๆอะไรเงี้ยผมก็แบบทุ่มเลยทุ่มสุดตัว
ตอนนั้นจบม หก แล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
แล้วมาก็คือใช้ชีวิตคนเดียวแล้วทีนี้
ใช่ครับมาอยู่คนเดียวเลยครับช่วงแรกก็มีจริงๆมีคุณพ่อกับคุณแม่มาอยู่ด้วยสักแบบสองสามอาทิตย์แรกแล้วก็หลังจากนั้นก็ผมละผมต้อง reset ศูนย์ตัวเอง
อ่า
ด้วยความที่ผมเป็นคนที่อยู่ลำปางมาแทบจะทั้งชีวิตเพื่อนเราสังคมเรามันอยู่ที่ลำปางหมดเลยอยู่ๆเราก็แยกมาอยู่กรุงเทพคนเดียวอะไรเงี้ยมาอยู่คอนโดคนเดียวมาใช้ชีวิตเป็นแนวตั้งต้องปรับเปลี่ยน
เออเออเออ อืม
mindset ใหม่มันไม่ได้มีภาพหรือว่ามุมมองของคนทำงาน ด้วยอายุด้วยตอนนั้นคือความฝันในตอนนั้นคืออยาก ทำงานเป็นครูที่กลับไปสอนที่โรงเรียนเก่าที่ลำปาง
ตอนเป็นเด็กมองวงการยังไงอะ
ไม่ชอบ ตอนเด็กๆคือไม่ชอบเลยไม่ชอบวงการบันเทิงเลยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับวงการบันเทิงมาก่อนจริงๆผมก็มีคนท้าบทามมา
อ่า
เยอะอยู่เหมือนกันเหมือนทุกคนก็พูดในเวเดียวกันว่าแบบเป็นเส้นทางที่หาเงินได้เร็ว
อ่ะ
ผมรู้สึกว่าเงินมันมันไม่ใช่ทุกอย่าง
อ่ะแล้วยอมมาทำไมยอมมาเป็นพระเอกที่ช่องสามได้ยังไง
ก็เพราะคำพูดของพี่ปิ๊ก
พูดว่า
ที่เขากล่อมมาได้
เขากล่อมเธอว่า
เขาอะมาพูดกับผมว่าเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของผม
เชื่อคนง่ายนะเราอะ
ก็ ก็ <laughs> ตอนแรกก็มาพูดคุยกันก่อนบอกว่าเออเป็นยังไงไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าเขามาถามว่าผมอยากเป็นอะไรแล้วผมฝันอยากจะเป็นอะไรผมอยากทำอะไรในชีวิตไม่เคยมีใครพูดอย่างนี้กับผมมาก่อน
ในความที่เราไม่ชอบการเป็นนักแสดงแต่เราต้องมาเป็นพระเอก มันยากอยู่นะ
โอ้ ยากครับเพราะตอนนั้นมัน มันทุกอย่างมันเร็วเร็วมากผมมากรุงเทพแล้วแบบ ทำงานทันทีเลยคือด้วยละครผมดวงใจเทวพรหมมันถ่ายห้าเรื่องพร้อมกัน
อืม
มันก็เลยต้องแบบ เจ็ดวันต่ออาทิตย์เนี่ยต้อง standby รอเขาเลย
อ่า
มันก็เลยไม่มีเวลาเลย
กว่าจะมีวันนี้
อืม
ลำบากไหมชีวิตยากไหม
ที่สุดครับ
แล้วมันต้องกล้าเบอร์ไหนอะไมกี้ไปนั่งเล่นกีตาร์อยู่ถนนคนเดินน่ะที่ลำปางอย่างเงี้ย
ใช่ก็ไปมีเปิดหมวกด้วยช่วงหลัง
เออไปเปิดหมวกทำไม
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลำบากต้องไปเปิดหมวกไม่ใช่ครับคือจริงๆเป็นความชอบส่วนตัวแล้วตอนนั้นคือผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกันมากๆเรียนเรียนกีตาร์มาด้วยกันอยู่แล้ว
เออ อ่ะ
ทำงานสภานักเรียนด้วยกัน แล้วเขาเป็นเด็กต่างอำเภอที่แบบสิ้นเดือนเขาไม่มีเงิน เงินหมดแล้วเขาไม่อยากยืมเพื่อนเขาก็เลยมาคุยว่าแบบเฮ้ยทำไงดีวะไม่อยากยืมเพื่อนไม่อยากเป็นหนี้เลยอ่ะ
ชวนชวนเรา
ใช่ตอนนั้นก็คุยกันเล่นๆการเปิดหมวกอะไรอย่างนี้ตอนนั้นชื่อวงจำเป็น
อ่า วันแรก ชื่อวงจำเป็นจำเป็นเพราะไม่มีเงิน
ใช่จำเป็นต้องไปเล่นเพราะไม่มีเงินใช้นะอันนี้เขาก็ไปเปิดหมวกกันแล้วก็ช่วงวันวันแรกที่ไปก็เพื่อนๆก็ไปกันช่วยกันหลายคนได้กันคนละสามสิบบาทห้าสิบบาท
อ่า ห้าสิบบาท
อืมหารกันออกมาได้เท่านั้นแต่กลายเป็นว่าเป็นเงินก้อนที่ภูมิใจมากๆ
แล้วตอนนี้เพื่อนคนนั้นเป็นไงบ้าง
เรียนอยู่แล้วก็เหมือนจะไปต่อที่ญี่ปุ่น ก็ไปได้ดี ยินดีกับเพื่อนด้วยเหมือนกัน
ทำไมเธอยิ้มมีความสุขขนาดนั้น
น่าเคยมีความสุขไงเห็นเพื่อนไปแบบไปในเส้นทางของเขาเขาเจอทางที่ดีของเขาแล้วก็แบบมีความสุขตามไปด้วย
อืม เป็นความทรงจำในวัยเรียนของเราถูกปะ
ใช่ครับ
แม่รู้ไหมเนี่ยที่แม่ถือเนี่ยคืออะไรเนี่ย
รู้ค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชารินนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอาไว้ชงดื่มรสชามะนาวของหมอของขวัญไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลรวมส่วนประกอบสำคัญก็คือผักแล้วก็ผลไม้ห้าสีสิบเอ็ดชนิดทานง่ายมากชารินตาด็อกเตอร์ของขวัญไม่มีแคลอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันรสชาติอร่อยทานง่ายทดแทนการดื่มน้ำหวานได้เลยนะคะที่สำคัญก็คือไม่มีสีกินแล้วฟันไม่เหลืองสำหรับคนที่อยากลดการทานน้ำตาลทานน้ำหวานใช้ตัวนี้เลยชารินไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลรวมถึงคนที่ต้องการความสดชื่นแบบ guilty free แล้วก็ worry free ค่ะวิธีทานง่ายเลยนะคะก็แค่เอาผงตัวนี้นะคะที่อยู่ในซองเนี่ยใส่ลงไปในน้ำเปล่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้แล้วก็จะได้ความอร่อยสดชื่นทานระหว่างวันได้เลยโดยชาลีหนึ่งซองจะประกอบไปด้วยสารสกัดอาร์ติโชกผงน้ำส้ม apple cider สารสกัดใบบัวบกสารสกัดฟักทองสารสกัดชาเขียวสารสกัดองุ่นผงแตงกวาผงหน่อไม้ฝรั่งสารสกัดเลมอนสารสกัดมะเขือเทศสารสกัด celery และฟรุกโตสโอลิโกแซคคารายพี่บอยแนะนำเลยค่ะวันนี้ราคาพิเศษสำหรับแฟนที่ดูรายการคุยตะลุยกินนะคะโปรโมชั่นทดลองหกร้อยเก้าสิบบาทรับสองกล่องเฉลี่ยกล่องหนึ่งก็สามร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นแล้วส่งฟรีด้วยนะคะส่วนโปรสุดคุ้มอันนี้เป็นโปรที่คุ้มมากๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทรับทั้งหมดสี่กล่องเฉลี่ยก็คือกล่องละสามร้อยสามสิบแปดบาทส่งฟรีทุกออเดอร์นะคะให้สิทธิ์แค่หนึ่งร้อยท่านเท่านั้นสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาลินตาด็อกเตอร์ของขวัญสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด ดรเคสนะคะแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ เธอดูมีความสุขกับการที่จะได้กินอาหารนี้มากเลย
โอ้โหมีความสุขมากอันนี้เป็นเมนูที่ผมชอบ คือเวลาคนถามมันจะมีคำถามแบบยอดฮิตแบบ What's your favorite food อาหารที่ชอบที่สุดผมจะตอบนี่แหละซาลามี่
เออ อ่าอ่าอ่า
cold cut
นี่เลย
นี่เลยครับ
อ่าแล้วนุ่นปลาอะไรจ๊ะ
อันนี้คือปลาโดเวอร์โซสลัดคีนัวครับเอาเลยครับเอาเลย
อันแรกที่จะให้ฉันลอง
ผมจะให้ลองเอาปลาก่อนละกันเอาง่ายๆก่อน ลองดูครับผมนี
ผู้ชายตักให้กินจังเลยดีจังเลยฮะปกติเขาจะมีพวกเลมอนวางนะเราควรจะบีบหรือไม่บีบ
่ อ๋อใช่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  ลืมครับลืม เมนูมันเยอะขออนุญาตนะครับเรามากินกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม
เวลาพี่บอยเห็นไมกี้เจอแฟนคลับ ตาแห่งความสุขนะมันออก
มีความสุขครับคือจริงๆมันก็เหมือนเป็นความฝันของผมเองด้วยแหละที่แบบ อยากเป็นผู้ให้ผมอยากให้ความสุขเขาแล้วพอมาถึงตรงเนี้ย มันรู้สึกว่าเราได้ทำสำเร็จแล้ว
อืม
แล้วเราได้ให้ความสุขเขาจริงๆแล้วเราได้รับความสุขนั้นกลับมามันมีความสุขมากไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย คือจริงๆกายก็อาจจะเหนื่อยแหละแต่ว่าใจมัน
ใจฟูเนาะ
ใจฟูใช่
ปกติดังแล้วก็จะแบบว่า วุ่นวายเรื่องเยอะอะไรเงี้ยจะเป็นเปล่า <laughs> อ่ะจริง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 อันนี้อันนี้อันนี้กลัวตัวเองไหม
ไม่ครับไม่กลัวเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังที่จะดังความดังชื่อเสียงอะไรมันไม่ได้อยู่ในหัวผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับตอนที่ผมทำงานผมขอแค่ ทำให้ผลงานมันออกมาดีเพราะสิ่งที่มันจะทำให้ผมเองกับทุกคนในครอบครัวผมกับเพื่อนๆผมภูมิใจที่สุดก็คือผลงานที่ออกไป
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าผมดังกระแสหรืออะไร
แปลว่าเราก็ บอกตัวเองเรื่องของการประคอง
เราก็ไม่ได้ทำงานอยู่ตัวคนเดียวแล้วจริงๆบางเรื่องเราก็ไม่ได้แบบแบกรับอยู่คนเดียวก็ยังมีทีมผู้จัดการยังมีทีมกองถ่ายอะไรที่เขาเคยสอนคอยสอนคอยอะไรแบบรับมือ
เออ แล้วรู้หรือยังว่าตัวเองดังทุกวันนี้รู้ยังว่าไมกี้ดังมาก
ก็ไม่ไม่มากนะ
ฉันบอกว่ามากก็แปลว่ามาก อย่ามาเถียงแม่นะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้าเธอดังแล้วเธอดังแล้ว
ก็พอรู้ว่ามีคนรู้จักครับผมตอนแรกคือไม่รู้เลย
อืม
ทุกคนก็เดินมาบอกผมนี่แหละว่าหูยดังมากเลยดังพลุแตกดังข้ามคืนเลยผมก็แบบ
อืมอืมเอาถูก
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าตอนนั้นคือผมแบบงานยุ่งมาก แล้วไม่มีเวลาได้ออกไปไหนเลยคือดูในโซเชียลนะก็มีเอ้ยยอดฟอลเพิ่ม
นะ
ยอดไลค์โอ้ยเยอะขึ้นแบบเยอะมากๆอะไรอย่างงี้ก็แบบ
อืม
แต่มันก็แค่โซเชียลไงผมก็ไม่รู้ว่าแบบความดังจริงๆบางทีโซเชียลก็พิสูจน์ได้แค่แบบระดับหนึ่ง
อืม
แต่มันมี moment หนึ่งครับผมเดินไปแบบ ไปแบบ ห้างกับแม่ แล้วมีคนทักผมแบบ เรื่อยๆเลยตลอดทั้งวันเลยว่าแบบเฮ้ยฉัตรเกล้าเฮ้ยไมกี้นี่นะเฮ้ยเด็กทำคลิปเฮ้ยไอ้ที่เต้นแบบใส่ยกทรงแม่เนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็กลายเป็นว่าแบบ
เขาตามจริง
ใช่กลายเป็นว่าเขารู้จักผมจริงๆแล้วแบบก็
เขาดูจริง เออพี่ปิ๊กบอกเราว่าไงให้ระวังตัวยังไงหลังจากที่มันมีกระแสความความนิยมสูงมาก
ก็เป็นตัวของตัวเองนี่แหละครับ ผมก็ยังรับมือกับ ทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตก็เหมือนเป็นไมกี้เองนี่แหละ
ๆอืม
ไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนไปหรือว่าไม่ได้แบบต้องเพิ่ม ความระมัดระวังอะไรก็จริงๆก็ระมัดระวังมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย
อืม
ว่าแม่ก็ห่วงมากอยู่แล้ว
ครูคุณแม่ก็เตือนเราตั้งแต่อยู่ตั้งแต่เราจะเข้าวงการเลยว่าจะต้องทำตัวอะไรยังไง
ใช่ใช่ อย่าเหลิงอย่าอะไรเงี้ย
แม่บอกแม่พูดคำนี้เลยว่าอย่าเหลิง
ใช่ ป้าแจ๋วก็พูดด้วยเหมือนกัน
เอาป้าแจ๋วเขาบอก
ป้าแจ๋วก็สอนว่าแบบมันจะมีช่วงเวลาของมันช่วงละครออนก็จะแบบขึ้นไปแบบเป็นพีคเป็น prime time อะไรอย่างงี้แล้วเวลาตกมาก็อย่าท้อนะอย่าแบบ
อ่า อืมจังหวะชีวิต
อย่าเอา อืมอย่าเอาตัวเองไปผูกกับชื่อเสียงอย่าเอาตัวเองไปผูกกับความดัง
โอ้ป้าแจ๋วสอนดีมากป้าแจ๋วอยู่กับวงการมาโอ้โหสามสี่สิบ่ปีแกก็ต้องเห็นสัจธรรมในวงการ
ความแบบ ใช ได้ความรู้จากป้าแจ๋วเยอะมากครับ
ไปเรียนไหมต้องเรียนการแสดงไหม
ตอนแรกที่เข้ามาในวงการคือไม่ได้เรียนเลย
แล้วป้าเจอป้าแจ๋วเลย
ด้วยทุก ใช่ครับผมเจอป้าแจ๋ว
แล้วป้าแจ๋วไม่ด่าทุกวันเหรอเล่นไม่เป็น
ทุกวันเลยครับโอ้โหต้นไม้ใบหญ้า
อุ้ยแม่กระเช้าดอกไม้อะไรทำไมมันสวยแบบนี้เอาเปลวมาจากไหน
สวยใช่ไหมอันนี้คือ Take away your flower ในเซตของเขานะคะก็จะมีดอกไม้แล้วก็เครื่องดื่มของตุลา Floral Design เป็นร้านดอกไม้แล้วก็คาเฟ่ที่อยากจะให้ดอกไม้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์คนไทยไม่จำเป็นต้องมีโอกาสพิเศษก็สามารถมอบสิ่งดีๆนะคะมอบดอกไม้ให้กันก็ได้ทุกวันเลยแล้วงานเขาเนี่ยมีดอกไม้หลากหลาย mood and tone ให้เราเลือกใช้เครื่องดื่มนะคะสามารถที่จะจัดแบบ signature พร้อมกับเมนูเครื่องดื่มที่เราสามารถเลือกได้ตามต้องการมีหลายเมนูด้วยกันทั้งกาแฟมัทฉะและเมนู non-coffee ที่ชงใหม่สดทุกเมนูค่ะ
มาแม่ไหนลอง
นี่เหรอ
เทชิมสิ
อร่อยนะคะไม่ใช่แค่สวยแต่อร่อยด้วยนี่คือรสชาติดีแล้วก็แน่นอนทานแล้วจะรู้เลยว่าใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงก็คือรสที่ตุลา Floral Design เป็นทั้งร้านดอกไม้แล้วก็ร้านกาแฟด้วยนะคะในที่เดียวกันไปเลยคนชอบดอกไม้ก็สามารถให้เขาจัดดอกไม้ในรูปแบบไหนก็ลองเข้าไปดูกันได้มีทุกรูปแบบส่วนคาเฟ่ก็นั่งได้แถมตกแต่งร้านเขาก็ยังดีดีไปเยี่ยมได้เลยนะคะอยู่แถวงามวงวานนี่เองไปส่องเพจเขาก่อนก็ได้ทาง Facebook ของร้านตุลา Floral Design พี่บอยคิดว่าเหมาะกับคนที่อยากจะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านดอกไม้และเครื่องดื่มค่ะ
ใช่ครับผมเจอประจำ
แล้วป้าแจ๋วไม่ด่าทุกวันเหรอเล่นไม่เป็น
ทุกวันเลยครับโอ้โหต้นไม้ใบหญ้าเป็น คิวแรกๆของผมที่ไปถ่ายขวัญฤทัยแล้วก็แบบอาจจะมาสามสี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เล่นไปแล้วเล่นเท่าไหร่ก็เล่นไม่ได้
อืม อ่ะ
เล่นไม่ได้สักที ป้าแจ๋วก็เลยเรียกผมเข้าห้องดำก็เข้าไปแล้วก็ให้ผมดูเทปที่ผมเล่นแบบย้อนหลัง ให้ผมนั่งดู แล้วก็พูดกับผมว่า มึงอยากเป็นอะไร มึงอยากเป็นอาชีพอะไรอยากเป็นนักแสดงหรือเปล่า ต้องบอกกูตอนนี้ แบบ
กดดันมาก
ผมแบบ ใจสั่นเลยอะตอนนั้นคือแบบว่าตอบอะไรก็ผิดไปหมดเลยอะเป็นก็เป็นไม่ดีพอ
อืม
ไม่อยากเป็นก็แบบมาทำไมตรงนี้อะ
คุณตอบยังไงวะใช่ไหม
แล้วตอนนั้นคือจริงๆความรู้สึกในใจของผมจริงๆคือผมไม่ได้อยากเป็นนักแสดงผมอยาก
วันนั้นไม่รักอาชีพนี้
ไม่วันนั้นผมอยากเป็นครู
อืม
ผมก็แบบ ไปไม่ถูก คำตอบที่ผมให้ไปก็คือความเงียบ ความนิ่ง
ไม่ตอบหรอ
ใช่ไม่ตอบป้าแจ๋วเขาก็บอกว่า อันนี้คือโลกแห่งความเป็นจริง ออกมาจากโลกจินตนาการของเธอได้แล้ว ถ้าเธอไม่พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ฉันจะไม่แบบ ไม่เอาอะไรแล้วถ้าเกิดว่าเธอไม่แบบไม่มีทางเดินที่ชัดเจน
นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ เด็กลำปางที่มองวงการบันเทิงแบบหนึ่ง เปลี่ยนมาสู่วันนี้ซึ่งมองวงการบันเทิงแบบลึกซึ้งและมองอาชีพนักแสดงอย่างมีคุณค่า
อืม ครับ อืม
ถูกปะโอ้ต้องขอบคุณป้าแจ๋วนะ
ครับ ใช่
เป็นคำพูดที่น้อยประโยคน้อยคำมากแต่มันเป็นช่วงเวลาที่
กระชากผมออกมาเลยอะ ตอนนั้นผมยังคิดว่าแบบต้องมาเป็นดาราต้องแบบว่าต้องเป็นคนดีของสังคมต้องมาทำนู่นทำนี่จะแบบ ออกมาจากโลกเพ้อฝันของเธอได้แล้วนี่คือชีวิตจริง
กลับบ้านทำไงร้องไห้เหรอ
ร้องไห้ร้องไห้ทุกคิวเลย มันร้องไห้ด้วยความที่แบบ เราอยากทำให้ดีเราอยากทำให้เขาภูมิใจให้ได้
เก็บ
มันก็อดคิดไม่ได้ว่า ผมอายุแค่สิบแปดเองทำไมเด็กสิบแปดต้องมารับมือกับความกดดันขนาดนี้ด้วยอะ
อืม
โอ้ไปไม่ถูกเลยอะแต่ดีครับโชคดีที่ผมล้อมรอบไปด้วยมืออาชีพผมเชื่อว่าความพยายามจะไม่ทำร้ายใคร อ่านบทตีความทำการบ้านเรียนทุกอย่างแล้วก็แบบ ฟังคำแนะนำจากป้าแจ๋วอะไรเงี้ย
วันหนึ่งที่ผ่าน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 มาละครถ่ายไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆมีคำชมกับป้าแจ๋วคำแรกวันนั้นจำเหตุการณ์ได้ไหมเป็นไงบ้าง
จริงๆมีคือผมเล่นเทคนึงเสร็จแล้ว แล้ว มันเป็นเทคที่ผมรู้สึกว่าเออ โอเคพี่แหม่มทิติมาป้าแจ๋วเปิดหน้าต่างออกมาจากห้องมอนิเตอร์แล้วก็ปรบมือให้
โอ
แล้วทั้งแล้วทั้งกอง้ก็ปรบมือให้ผม
ได้รับเสียงปรบมือจากป้าแจ๋ววันนั้น
ว่า ใช่
ยกภูเขาเลยไหม
มันมันแบบมันโล่งมากมันรู้สึกดีมากๆมันรู้สึกว่า ในที่สุดก็มาถูกทางแล้วอะ
อืมนี่รู้ไหมไมกี้ยิ้มเมื่อกี้ที่เล่าให้พี่บอยฟังเนี่ยไมกี้ยิ้มด้วยความภูมิใจแล้วไมกี้ก็คือสู้จนมีวันนั้น
สู้ครับสู้
ภูมิใจตัวเองไหม
ภูมิใจมากผมก็เริ่มมีความสุขกับการทำงานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือว่าเธอโชคดีที่เราได้ครูที่เก่งมากอ่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณป้าแจ๋วมากๆนะครับขอบคุณขอบคุณพี่แหม่มทิติมาเหมือนกันที่เชื่อใจในผมเชื่อใจในตัวผม
นักข่าวเยอะรุมล้อมเดี๋ยวนี้เจอพี่นักข่าวกลัวไหม
ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอเลยครับ
อย่างวันนี้มามา พี่บอยนัดกินข้าวอาหารฝรั่งเศส
ตื่นเต้นมากต้องแบบทำการบ้านเยอะมากเลยอ่ะ
เวอร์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 
ใช่ครับเบอร์
<laughs> ปรับตัวเข้าวงการได้ยังรู้รู้สึกหรือยังว่าวงการบันเทิงคือบ้านของเรารู้สึกแบบนั้นไหม
ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วครับผมรู้สึกว่าวงการบันเทิงไม่ไม่ได้แยกออกมาเป็นแบบเฮ้ยเราต้องเข้ามาบ้านวงการบันเทิง วงการบันเทิงมันอยู่ทุกที่อยู่แล้วก็รู้สึกถึงความกว้างขวางของอาณาเขตวงการบันเทิงแล้ว
อืมไม่เหมือนกับที่เราคิดตอนเราเรียนอยู่ลำปางกับวันนี้
โอ้ไม่เหมือนเลยครับผมเมื่อก่อนตอนมองวงการบันเทิงคือแบบอยู่บนเนี้ยวงการบันเทิงคือตรงนี้
อืม
แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อจริงๆวงการบันเทิงมันอยู่ทุกที่ในชีวิตเรา
อืมก็ทำนู่นทำนี่ได้
ใช่ครับ
โอ้
เป็นตัวเองดีที่สุด จริงๆตอนนี้ผมหลังจากที่เล่นเรื่องที่สองกับอ่าผู้กำกับพี่นุชชี่ก็รู้สึกว่าเราได้มุมมองทางด้านวงการแสดงในมุมของศิลปะมากๆมันทำให้ผมแบบ ตกหลุมรักงานแสดงไปแล้วอะ
อืม
ตอนนี้คือผมอยากจะ เป็นนักแสดงจริงๆคือตอนแรกก็ยังแบบเอ้ยอยากเป็นนักแสดงเพราะเรามีโอกาสได้มาทำนู่นนี่นะตอนนี้คือแบบนี่คือความฝันของผมแล้ว
อืม
ผมอยากเป็นนักแสดงแบบที่ดีและเก่งให้ได้
พูดถึงแฟนๆหน่อยแฟนคลับ
ขอบคุณที่ติดตามผลงานติดตามละครแล้วก็ติดตามมาถึงตัวผมเองติดตามไมกี้คนนี้ครับผมก็ อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับผมจะพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
อ้อนเก่งอ้อนเก่งมากยิ้มเก่งมาก
วันนี้เป็นไงคะความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลได้มากินร้านอาหารที่เป็นความทรงจำของเรา
เป็นความรู้สึกดีครับผมเป็นความรู้สึกที่ happy ได้มากินเมนูอาหารแบบว่าอร่อยๆแล้วก็ได้พาพี่บอยมาลองชิมอาหารเมนูในความทรงจำของผมอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกดี
ซึ่งซึ่งซึ่งพี่บอย พี่บอยว่าเมนูที่ที่ไมกี้พามามันเป็นความทรงจำของเธอจริงๆเนาะเพราะว่า
อืม
เกิดที่สวีเดนใช้ชีวิตเธอพูดแต่ละเมนูให้พี่บอยฟังเนี่ยเธอดูมีความสุข มีเออเออมันมีความสุขเนาะพี่บอยก็ดีใจที่ที่ได้มากินอาหารอร่อยอาหารในความทรงจำแล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ย้อนกลับไปนึกถึงคนที่เราเคยผูกพันเนาะ ฝากติดตามนะคะทุกคนฝากไมกี้ด้วยช่อง Ninja Perfection ว่าจะเป็นทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะคะนี่คือรายการคุยตะลุยกินพี่บอยจะชวนคนบันเทิงเบื้องหน้าเบื้องหลังมาคุยบ่อยๆแล้ววันนี้ดีใจมากที่ไมกี้ ให้เวลา แม้ว่าจันมีน้อยแต่ก็เอามาได้
ยินดีครับผมยินดี
<laughs> ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเช่นกัน
ขอบคุณมากขอบคุณที่วันนี้ได้รู้จักไมกี้เยอะขึ้นมากๆและหลายคนที่ดูอยู่ก็คงจะรู้จักน้องแล้วก็รักน้องมากขึ้นแบบพี่บอยแน่นอนบอยกับน้องไมกี้ลากันแล้วนะคะไปพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ